ครับสวัสดีครับวันนี้หนุ่มพนาชาแนลมาแวะทานกินขนมจีนร้านกัญญานะครับ ต้นตำรับ เจ๊อิ๋วนะครับผมตรงนี้จะเป็นขนมจีนในส่วนของการ การการบีบมาสดๆเลยนะครับขนมจีนตรงนี้นะครับก็อยู่ที่วิวบ้านน้ำก้อคอฟฟี่ตรงนี้นะครับผม บ้านน้ำก้อน้ำซุนนะครับ ก็มาดูบรรยากาศตรงนี้นะครับวันนี้ก็จะมีให้ขนมจีนเจ็ดสีวันนี้ก็มีสามสีนะครับ เมื่อกี้ได้ไปห้าสีขนมจีนเจ็ดสีของแม่บุญมีวันนี้ได้สามครับ สีหายไปเยอะวันนี้แปลกเหมือนกันสีไปไหนเนาะสีหายครับผม ครับ ครับผม บรรยากาศตรงนี้ครับสองที่ครับผม บรรยากาศร้านก็น่านั่งนะครับผม วันนี้ นี่นี่ในส่วนของร้านขนมจีน กัญญานะครับตำรับ ของเจ๊อิ๋วนะครับเก่าแก่ของบ้านน้ำก้อน้ำขุนตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นเส้นแห้งนะ ขนมจีนกัญญาตรงนี้นะครับผม เส้นแห้งนี่ขายยังไงครับ สามถึงร้อยเหรอเดี๋ยวผมจะช่วยซื้อเลย สีไหนบ้างวะ สีสันสวยดิ ขาวขาวบ้านเรามีแล้วเขียวขออะไรยอมเนี่ย
อะไรนะคะ
เนี่ย
เป็น เส้นสมุนไพรค่ะใช้พวกใบเตย
ไม่ใช่สีย้อมผ้านะ
ไม่ค่ะ
โอเค ถามเป็นไงล่ะเนาะ
ใช้เบอร์สามห้าค่ะใบเตยค่ะเป็นเส้นจะ
สี สีม่วง ครับผม
เส้น
โอเคสีขาวเรามีแล้วที่บ้านสีไหนบ้างลูกมากิน สีอะไรจะตัดกันบ้างเนี่ยเอาไปกินบ้างอร่อยดิแนะนำหน่อยดิเอาสีไหนที่ตัดเอาสามสี เออนั่นนะโอเคนั่นแหละครับผมไอ้สามผมครับผมวันนี้อุดหนุนน้องเขาไปกินด้วย ที่บ้าน น้ำยาเราก็ทำน้ำยาที่บ้านของเราทั่วไปเนี่ยเนาะ
อ๋อเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยค่ะนี่เป็นสาขาต้นตำรับ
โอเค
ขึ้นมา
โอเคครับผม
จะมีอีกสาขา
อ๋อตรงนั้นอีกที่หนึ่งครับ
ใช่ค่ะนี่เป็นสาขาต้นตำรับที่คิดค้นขึ้นมา
ครับผม
ลองชิมดู
น้อง ครับน้องขอเลยเคยมาแวะทานบอกอร่อยอะฮะเมื่อกี้ไปทานทางโน้นมารอบหนึ่งแล้ว นี่ก็ส่วนของน้ำยานะครับมีเรามีน้ำยาอะไรบ้างนี่น้ำยาป่าเนาะ
น้ำยากะทิค่ะ
น้ำกะทินะครับผมอันนี้น้ำยา
สีมีป่า
น้ำยาป่าของโปรดอันนี้
อันนี้น้ำพริกค่ะ
นี่น้ำพริกแล้วครับน้ำยาโน่นนะครับ
น้ำยาปู
น้ำยาปูมีได้วยเหรอ
ค่ะน้ำยาปูใส่เนื้อปูแล้วก็
ลองกินน้ำยาปูดูไหมแล้วของตักให้อยู่ปะ อะไรโอเค
น้ำยาปูต้องสั่งเพิ่มค่ะ
โอเค สั่งเพิ่มเหรอเออ
ผมผมเอาน้ำยาป่า
ผมเอาน้ำยาปูกับน้ำยาป่านั่นน่ะ นั่นนะครับผมยาปูเพิ่มเนี่ยผมอยากลองกินน้ำยาปูดู ครับผมตรงนี้เนาะ น้ำยาก็มีอยู่ สี่น้ำยานะครับในส่วนของตรงนี้ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะ อุดหนุนร้านน้องก่อนนะครับ โดยสถานการณ์โควิดเนาะก็ ทำให้เงียบเหงาไปบ้างแต่คงเมื่อวานในคนคงเยอะเมื่อวาน งานผีตาโขนเนาะเมื่อวานเนาะก็ สถานที่เมื่อวานก็คึกคักกัน ผมหาที่พักแถวด่านซ้ายไปภูเรือไม่เคยมีเลยครับเพราะไม่ได้จองไว้ก่อน ก็ได้มานอนกันที่ลมเก่าเมื่อคืนเช้าก็ขึ้นภูทับเบิกทางด้านโน้น วันนี้ขึ้นภูทับเบิกตรงนี้ จะเจอหมอกสวยงามมากๆครับได้ข่าวเมื่อคืนทางฝั่งโน้นฝนตก จะสวยสดงดงามมากมาครั้งนี้ครับ ก็ ผ่านไปผ่านมาทางด้านนี้ก็มาแวะอุดหนุนทางร้านของขนมจีนกัญญาตรงนี้นะครับผม นี้ก็ ซื้อไปฝากทางบ้านด้วยนะครับผมก็เป็น นะครับในส่วนของตรงนี้ ทางโน้นก็เป็นการชมวิวบ้านน้ำก้อน้ำชุนนะครับตำนานน้ำป่า ถล่มทางโน้นก็อยากเข้าไปถ่ายทำเหมือนกันทางด้าน น้ำก้อน้ำชุนแต่คงยังคงยังไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกเนาะ คงมีการวางแผนทำอะไรกันเรียบร้อยในส่วนของ หมู่บ้านน้ำก้อน้ำชุน ในส่วนของตรงนี้นะครับทางด้านโน้นก็คงเป็นส่วนของภูทับเบิกเนาะ ภูพนาชาแนล กันไป กันไปอีกที่นะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านน้ำก้อน้ำชุน น้ำก้อน้ำชุนแม่น้ำเห็นผ่านตรงนี้ น่าจะเป็นหุบหุบเขียวหุบตรงนี้แหละครับว่าเป็นส่วนของ น้ำก้อน้ำชุนนะครับ ส่วนนี้แหละที่เจอน้ำป่า ถล่มตอนนั้นนะครับ ที่บ้านน้ำก้อ นี่ก็เป็นวิว ร้านกาแฟนะครับผม ร้านกาแฟน้ำวิวน้ำก้อคอฟฟี่นะครับผม ผมนี่ครับบ้านก็น้ำชุนนะครับผม ครับผมคลิปการพามากินขนมจีน ต้นตำรับของแม่อิ๋ว ร้านกัญญาขนมจีนตรง บ้านน้ำก้อน้ำชุนก็คงมีสาระดีๆนำเสนอ เอฟ ซี กันเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มพระนาชาแนล มาได้ดีนะครับผม ขอบคุณนะครับผม